เย้ย ทำไมน้องสาวกูวะฮะ
พี่พอแล้วอย่า อย่า
อิงฟ้าปล่อยเงียบเลยอิงฟ้า ฉันบอกแกแล้วใช่ไหม ฉันไว้ใจแกขนาดไหนอะแต่แกมาทำแบบนี้กับฉันเหรอ เรื่องเดียวที่ฉันขอแกยังให้ไม่ได้เลย ฉันต่อไปเนี้ย แกกับฉันไม่ต้องเป็นเพื่อนกันอีก
ได้ ถ้าแกต้องการแบบนั้น อิงฟ้า พี่ไปนะ
ทำไมพี่ต้องห้ามเราด้วยล่ะ
อิงฟ้า เพราะพี่รู้ไง ว่าไอ้มันก็เหมือนพี่อ่ะ เด็กช่างเกเรเสือผู้หญิง แกตามมันไม่ทันหรอก ใช่ มันอาจจะเป็นเพื่อนที่ดีสำหรับพี่ แต่มันไม่ใช่แฟนที่ดีสำหรับหนูแน่นอนอ่ะ
พี่ไม่มีเหตุผล พี่เอาตัวเองเป็นบรรทัดฐานตัดสินคนอื่น หนูรู้ว่าพี่ไอซ์ไม่ใช่คนแบบนั้น
พี่เป็นเพื่อนมัน พี่รู้จักมันดีอิงฟ้า
แต่หนูเป็นคนที่อยู่กับพี่ไอซ์มากที่สุด เพราะพี่ละเลยหนู พี่ทิ้งให้หนูอยู่คนเดียว ก็มีแต่พี่ไอซ์ที่อยู่ข้างๆหนู พี่ไม่ต้องมาพูดเลยนะว่า พี่รู้จักพี่ไอซ์ดี เพราะพี่ไม่รู้จักใครเลย พี่ไม่สนใจใครเลยทั้งนั้น
อิงอิงฟ้า อิงฟ้า นี่ วันนี้มันเกิดหนูไม่ใช่เหรอทำไมไม่ออกไปเที่ยวกับเพื่อนอ่ะ
พี่ก็รู้อยู่ว่าหนูไม่มีเพื่อน ปกติหนูก็อยู่กับพี่ไอซ์ตลอดในวันเกิด เพราะพี่จะออกไปเที่ยวกับสาวๆตลอด
จะอะไรนักหนาอิงฟ้า เลิกพูดถึงมันสักทีได้ป่ะ แกลืมมันไม่ได้เลยเหรอ
ลืมไม่ได้ และก็ไม่คิดจะลืมด้วย
รักมันมากชอบมันมากเหรอ
เออ ชอบมาก รักมากด้วย พอใจไหม
ดี ถ้าแกรักมันมากอะก็ ไอ้ ออกมา
Happy Birthday นะ คนเก่งของพี่
เดี๋ยวนะ นี่คืออะไร ทำไมพี่เขาถึงถือเค้กเข้ามาด้วยล่ะ แล้ว พี่สองคนไม่ได้ทะเลาะกันเหรอคะ
เฮ้ยไง แกตอบฉันมา แกรักน้องฉันไหม
รักสิ
รักมากแค่ไหน
เท่าชีวิต
แล้วฉันจะเชื่อแกได้ไงวะ
แกไม่ต้องเชื่อที่ฉันพูดหรอก เพราะว่าแค่คำพูด ใครๆก็พูดได้ แต่ถ้าแกให้โอกาสฉัน ฉันจะพิสูจน์ให้แกดู ว่าสิ่งที่ฉันพูด เป็นเรื่องจริง
ได้ ฉันจะรอดูแล้วกันว่าแกทำได้อย่างที่แกพูดจริงหรือเปล่า อย่าทำให้ฉันผิดหวังแล้วกัน
งั้น หมายความว่า
เออ ไอ้ ไอ้ไอ้
ขอบคุณมากเลยเพื่อน
โอ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ย อย่ามัวแต่อึ้งดิ อธิษฐานแล้วเป่าเค้กได้แล้ว พี่ถือจนเมื่อยแล้วเนี่ย
เปล่าเลยนะคะ
เย้ นี่ สุขสันต์วันเกิดนะน้องพี่ ขอให้น้องพี่มีความสุขมากๆนะอ๋อแล้วก็ พี่อยากจะขอโทษเรื่องที่ผ่านมาที่พี่ละเลยแก อืมแต่ว่าต่อจากนี้ไปถึงพี่ละเลยแกเนี่ยแกก็คงไม่สนใจพี่แล้วมั้ง
ใช่ เพราะมีแฟนหล่อเท่คนนี้ดูแลแทนแกทั้งคนไง
ฮะ แฟนเลยเหรอวะ
อย่านะ แกอนุญาตแล้วนะ ไอพี่เขย
โอ้โหแหม <laughs> เลื่อนขั้นไวไว้เฮ้ย นี่ ให้คบเฉยๆนะอย่ามาทำลุ่มล่ามน้องสาวฉัน
พี่ไอซ์ไม่ลุ่มล่ามกับหนูหรอก เดี๋ยวหนูจัดการเอง
เฮ้ย อิงฟ้าโอ้นี่พี่พูดไปยังไม่ทันขาดคำเลยอ่ะโอ้โห อ่ะเฮ้ย ยังไม่มีรูปวันเกิดเลยเซลฟี่กันดีกว่า
ดีค่ะ น่ารัก
อีมา นี่อีกกล้องหน้ากล้องหน้า อ่าโอเคหนึ่งสอง อีกรูปอีกรูปหนึ่งสอง